คนแอบรักธาตุดินมังกรพฤษภกันเดี๋ยวมาดูกันว่าความรักเป็นยังไงบ้างในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนาะเปิดไพ่มาแล้วพลังงานหลักใบแรกของคุณเป็นไพ่คิงไม้เท้านะคะในช่วงนี้นิ่งหรือเปล่าเอ่ยบางท่านอาจจะอยู่ในจุดที่เฝ้าคอยสังเกตการอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะอาจจะไม่เดินหน้าถอยหลังหรือว่าทำอะไรแต่มันก็ยังไม่ได้ถอดใจนะคะซึ่งไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่7เหรียญอาจจะรอแล้วรอเล่าค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างเพลียค่อนข้างเซ็งเหมือนกันเพราะว่าหลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยากเป็นการลงทุนที่ดูเหมือนไม่ค่อยได้อะไรกลับมาเท่าไหร่อาจจะเคยลงทุนไปเยอะแล้วในตอนนี้ก็เลยเลือกที่จะนิ่งมากกว่าที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรเนาะเดี๋ยวขอให้เพิ่มหน่อยว่าคิงถือไม้เท้านี่คืออะไรเอ่ย นั่นไง ก็พยายามไปเยอะนะคะลงทุนอยากจะให้เขาเป็นฝ่ายลงทุนกับเราบ้างแต่ดูเหมือนเขาจะนิ่งไหมเหมือนคนที่ไม่หือไม่อืออาจจะเหมือนคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่รู้เรื่องนะแต่อาจจะยังไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรเท่าไหร่นะคะจริงๆแล้วผมมองว่าเขาน่าจะพอรู้เหมือนกันว่าคุณรู้สึกไงกับเขาเวลาที่คุณพยายามทุ่มเทลงทุนกับเขาเขาน่าจะรู้เรื่องแหละแต่ว่ามันมีไพ่ The Tower มาด้วยไม่รู้ว่าเคยผ่านสงครามมาก่อนไหมอาจจะยังมีควันหลงจากความรู้สึกที่ย่ำแย่หรือยากลำบากอยู่นะคะก็เลยเลือกที่จะอยู่นิ่งๆแล้วก็สังเกตการไปเรื่อยๆเหมือนกัน เดี๋ยวดูซิว่าเขารู้สึกไงกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันน่ะ คือหวานรู้สึกว่าที่คุณนิ่งน่าจะเกิดจากการที่เขานิ่งเหมือนกันนะคะมันก็เลยทำให้เราเหมือนลงทุนไปแล้วพยายามเข้าหาแล้วเขาไม่ค่อยตอบสนองก็เลยทำให้เราพยายามที่จะนิ่งเหมือนที่เขาเป็นด้วยก็เป็นไปได้9ถ้วยก็ลอยตัวดราม่านะรู้สึกยังไงกับคุณคือเขาก็ชอบที่มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะแต่ว่าก็ ยังไม่ได้รู้สึกเติมเต็มในหัวจิตหัวใจขนาดนั้นไม่รู้ว่ายังอาลัยอาวรณ์กับใครบางคนอยู่ไหมแต่ที่แน่ๆคือมีไพ่3ดาบขึ้นมาคือ อาจจะยังรู้สึกอกหักผิดหวังเสียใจถ้าเคยเจ็บช้ำน้ำใจมาก่อนก็น่าจะยังเจ็บปวดอยู่นะคะเป็นปัญหาบางอย่างที่ยังค้างคาคาราคาซังแล้วก็ยังแก้ไขไม่ได้นะอาจจะมีใครบางคนที่เขายังรักอยู่นะคะก็เลยทำให้ พอรู้ว่าคุณรู้สึกยังไงแต่ว่าก็อาจจะยังปล่อยให้ล่องลอยอยู่อะค่ะยังเป็นอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกอยู่ยังไม่ได้ไขว่คว้าหรือทำให้เป็นจริงเป็นจังขนาดนั้นเนาะ แล้วมีความคิดอยากที่จะทำความรู้จักกับชาวธาตุดินมากขึ้นไหมเอ่ยอ่ะดูสิ แปดดาบ ยังปิดกั้นอยู่นะคะ ยังอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองยังไม่พร้อม8ดาบ The World Chariot 8ถ้วย เปลี่ยนคนไหมเปลี่ยนคนดีกว่าไหม เขาดูยังไม่อินกับเราอะนะคะแล้วก็ยังไม่เปิดใจแล้วก็ ยังไม่พร้อมในตอนเนี้ย ทำอะไรต่อดี <laughs> แล้วถ้าสมมติว่า ชาวธาตุดินเดินหน้าต่อไปอะมีโอกาสที่เขาจะเปิดใจกับชาวธาตุดินบ้างไหมเอ่ย หนึ่งไม้เท้าก็ไม่แน่ The Lovers หนึ่งเหรียญ เจ็ดไม้เท้า สามเหรียญต้องใจเย็นๆนะคือถ้าคุณยังไปต่อในความสัมพันธ์ยังรู้สึกกับเขาแล้วก็ยังหวังอยู่นะคะแล้วก็พยายามจะสู้ว่ารู้สึกว่าจะมีโอกาสที่เขาจะรับฟังคุณมากขึ้น เปิดใจไหมอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นแต่ว่าก็จะรับฟังคุณมากขึ้นแต่ตอนนี้คือปิดกั้นไงคะคือตอนนี้ปิดกั้น แต่ว่ามีโอกาสที่เขาจะแบบคลายกลอนที่ล็อกประตูหัวใจของเขาได้บ้างเหมือนกันนะคะ เขาอยากให้คุณทำอะไรเอ่ยNo comment นะคะ เขา เหมือนอยากรู้ว่าใครรู้สึกยังไงนะ แต่ว่า รู้แล้วก็รู้แล้วแค่นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณทำอะไรก็คือแสดงออกก็ดีแต่ว่า ก็อาจจะยังไม่ได้เกิดผลเท่าไหร่ คำแนะนำให้กับชาวธาตุดินหน่อยแล้วกันเนาะถ้าอยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย สี่เหรียญ The Fool จริงๆคุณออกไปจากความสัมพันธ์นี้ได้นะแต่ว่าเหมือนคุณยังต้องการอยู่เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังต้องการอยู่มองว่าก็อย่าคาดหวังนะคะคือปล่อยไปเรื่อยๆชิลๆสบายๆแล้วก็ เว้นระยะห่างกับเขาอยู่ในเส้นรอบวงที่ควรอยู่นะคะ อย่าพยายามที่จะ พูดคุยคาดคั้นหรือเคลียร์อะไรบางอย่างกับเขาเพราะว่าน่าจะไม่ได้อะไรเนาะ นั่นคือสิ่งที่สามารถทำได้นะคะคือให้ move on ไปจากความสัมพันธ์นี้เลยว่ารู้สึกว่า บางท่านน่ะเหมือนมีกุญแจแล้วที่เราจะสามารถไขออกไปจาก ห้องนี้นะคะแต่ว่ามันเหมือนเราเองก็ยังกักยังอยากได้อยู่ก็เลยทำให้เรายังไม่เปิดประตูออกไปแต่จริงๆแล้วไปได้ไหมไปได้นะไปได้แต่ว่า มันเหมือนเรายัง อะไรอาวรณ์ละล้าละลังอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรายังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้หรือว่ายังปล่อยไม่ได้แล้วยังต้องการอยู่ก็คือแบบว่าหลายท่านเริ่มถอยแล้วล่ะเริ่มมาอยู่ในที่ของตัวเองก็คือไม่ได้พยายามอะไรมากแล้วนะคะ ก็ คือจริงๆจะพยายามก็ได้นะอย่างที่บอกแล้วเขาก็ไม่ได้แบบ ไม่โอเคนะเวลาที่คุณพยายามแต่เขาแค่ยังไม่ได้เปิดใจอะเพราะฉะนั้นจะเป็นเราเองมากกว่าเนาะที่เวลาที่ทุ่มเทลงทุนไปแล้วมันไม่ได้อะไรกลับมามันก็จะเป็นความทรมานที่ตัวเรานะคะแต่เขาไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรถ้าเกิดว่าคุณจะพยายามก็พยายามไปเขาก็โอเคก็ได้ไม่มีปัญหา แต่อาจจะยังไม่ได้ตอบสนองเท่าที่ควรจะเป็นขนาดนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากไปต่อในความสัมพันธ์ก็อาจจะต้องใจเย็นๆ แล้วก็อย่าคาดหวังเยอะ อย่ากำหนดแผนการว่ามันจะต้อง 1 2 3 4ยังไง เพราะว่ามัน no plan นะคะมันไม่มี plan อะไรอยู่ในนั้น ก็อาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็เว้นระยะห่างกับเขาไปเรื่อยๆ ก็จะมีโอกาสทำให้เขาค่อยๆเปิดใจให้กับคุณได้มากขึ้นนะคะ แต่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันไหมอันนี้อาจจะต้องแล้วแต่บุคคลด้วยเนาะโอเคค่ะชาวธาตุดินมังกรศกกันและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณคนแอบรักในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะหลายท่านอาจจะยังค่อนข้างคลุมเครืออยู่เนาะก็ค่อยๆทบทวนความรู้สึกของเราไปแล้วกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเรารีบร้อนคือต้องถามเป้าหมายตัวเองก่อนเนาะว่าเราต้องการอะไรในความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้คนที่คบหาสานความสัมพันธ์อย่างจริงจังบางทีคนคนนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ก็ได้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราก็ยังไม่ได้มีใครนะเราก็ happy กับการที่มีคนคนนี้เขาเป็นน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยใจชิวๆสบายๆแล้วค่อยๆ keep ความสัมพันธ์กันไปหวังว่าบางทีอาจจะค่อยๆดีขึ้นในช่วงหลังจากนี้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้นะไงขอมีความรักที่ดีแล้วกันนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้ช่องของเราจะมีไพ่เป็นของตัวเองแล้วนะคะ เป็นไพ่ Oracle กล่องอยู่ไหนกล่องอยู่นี่นะคะ อันนี้เป็นกล่องที่หวานสั่งเขาทำมานะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะเอามาใช้ในการทำนายไพ่ของช่องเราด้วยเนาะอันนี้หวานทำเองนะคะน่ารักไหมสีชมพูสวยนะ <laughs> อันนี้หวานทำเองนะคะ เป็นไงน่ารักไหมเอ่ยเป็นกล่องสีชมพูนะคะ อันนี้เป็นหวานเองนะคะ ก็เอาไว้เดี๋ยวจะเอามาทำนาย น่าจะใช้ครั้งแรกในคลิปราศีเนาะ ก็เดี๋ยวฝากติดตามไว้นะคะ เป็นคลิปราศีของเดือนตุลาคมนี้แหละค่ะไงฝากติดตามไว้ด้วยละกันนะจ๊ะกับไพ่ Oracle ของช่อง Nineteen Tarot 19 นะ โอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย